ชาวราศีกุมนะฮะกับการทำบุญไหว้พระนะครับในช่วงเดือนกุมภานี่นะครับที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับมีครับเริ่มต้นเลยนะครับบางคนอาจจะเป็นเดือนเกิดของเราเองหรือคนที่เรารักรวมไปถึงบางท่านอาจจะ โหช่วงนี้ไม่ค่อยสบายกายสบายใจมีความทุกข์กังวลหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับบางทีต้องการเรียกว่าเสริมกำลังกายใจแล้วก็บุญกุศลด้วยนะครับมีดังนี้ครับสถานที่แรกนะครับที่จะไหว้นะครับเรียกว่าเป็นวัดที่มีต้นโพใหญ่ๆนะครับ บางทีนึกไม่ออกนะครับที่ใดแต่บางท่านก็ลองคุยลองถามนะครับคนที่ชอบไหว้พระคนใกล้ตัวเรานะฮะบางทีก็จะปิ๊งขึ้นมาเยอะเลยบางคนที่ชอบไหว้ก็จะมีจดจำนะครับแต่ละสถานที่ไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับต่อมาสถานที่ต่อมาครับวัดที่ไม่เคยเข้านะฮะบางทีเราก็ไปวัดมาทุกวัดหมดเลยนะบางคนชอบไหว้นะครับชอบทำบุญแต่ว่าบางแห่งอาจจะเคยขับรถผ่านไม่เคยเข้าเลยรู้สึก ไม่ได้นึกถึงอะไรเงี้ยนะครับลองดูครับบางทีเป็นจุดที่อาจจะมีบางแห่งบางเรื่องนะครับหรือบางส่วนที่เราทำในส่วนมีตู้แบบนี้ไม่เคยทำบุญเลยเนาะหรือว่ามีการเกี่ยวพันกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบนี้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแต่ว่าวัดอื่นๆไม่มีเนาะอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าทำบุญต้องเติมให้เต็มคล้ายๆกับการกินอาหาร5หมู่นะฮะต้องทำให้มันเต็มทำให้ ครบหลากหลายอย่างดีกว่าแบบอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ทำเลยอะไรเงี้ยนะครับบางครั้งมันบุญทำให้เราเกิดสิ่งต่างๆนะครับในเรื่องของเงินนะครับเรื่องเฮงเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องโชคลาภเรื่องที่ดินเรื่องรถนะหรือว่าเรื่องหนี้สินเพราะฉะนั้นบุญทำหลากหลายเดี๋ยวมันจะไปเติมเต็มในจุดต่างๆให้ได้เองนะฮะต่อมาครับสถานที่ต่อมาเป็นวัดนะครับที่มีแม่น้ำหรือว่ามีน้ำอยู่ในวัดนะครับบางแห่งก็มีบึงห้วยหนองคลองบึงอยู่รอบๆพอดีเลยนะครับและที่สุดท้ายนะครับในการไหว้พระคือสมเด็จโตครับสมเด็จพระอาจารย์โตเนาะก็ แต่ละจังหวัดก็จะมีนะครับถ้านึกไม่ออกแล้วบางคนอยู่ต่างประเทศนะครับระลึกนึกถึงนะครับ ส่งจิตมาถึงได้เช่นเดียวกันนะฮะคราวนี้การ ทำบุญด้วยสิ่งของบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับถ้าไปวัดเราก็นอกจากทำบุญทำสังฆทานแล้วเพิ่มพรมเช็ดเท้านะครับพรมเช็ดเท้าแทรกไปด้วยนะฮะบางทีใส่ถุงไปนะแล้วก็ แต่ละวัดเขาก็จะมีศาลานะครับมีโบสถ์มีต้องถอดรองเท้าขึ้นไป บางท่านอาจจะโอ้โหเท้าสกปรกมากนะครับเดินเข้าไปนี่เป็นรอยยาวเลยก็จะมีพรมนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้นึกถึงโอ้มันต้องใช้ด้วยหรือใช้ครับแล้วก็ดีด้วยนะครับทีเราก็ทำในสิ่งต่างๆที่ในวัดมีแต่คนไม่ค่อยนึกถึงก็จำเป็นนะฮะต่อมาครับในการทำบุญนะครับเรียกว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับค่าน้ำค่าไฟนะครับถ้าเรามี เป็นตู้ส่วนใหญ่จะมีนะครับหรือชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นะครับและอีกอย่างนึงครับถ้าทำบุญด้วยถ้าเป็นสังฆทานเนาะก็เป็นของที่เกี่ยวกับไฟนะครับ เป็นหลอดไฟก็ได้เป็น ไฟฉายถ่านไฟฉายก็ได้นะฮะเวลาทำบุญต้องให้ครบถ้วนนะครับไม่เอาไฟฉายอย่างเดียวนะคุณต้องแทรกถ่านไปด้วยหรือว่าเอาไว้ข้างๆด้วยนะครับท่านพระท่านจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อถ่านนะครับแล้วก็นะครับสุดท้ายนะครับเวลาทำบางคนไม่สะดวกที่วัดเราก็ทำข้างนอกหรือเปล่าเพราะว่าบางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไกลๆนะครับไม่สะดวกที่อื่นๆเลยก็มีดังนี้ครับเป็นเรียกว่ามูลนิธินะครับเกี่ยวกับช่วยเหลือสัตว์นะครับสัตว์ป่วยสัตว์ป่าสัตว์อะไรได้หมดนะฮะ2ครับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะครับเด็กทั้งหลายเด็กกำพร้าเด็กที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านี้ก็จะมีด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับทำบุญกับบุพการี ปกติอาจจะต้องมีแบบการขัดแย้งหรือว่าปะทะคารมกันบ้างนะครับบางบ้านนี่แบบถ้าไม่ปะทะคารมทีมันวันนี้เหมือนขาดอะไรก็มีเนาะแต่ว่าบางท่านก็ไม่เคยแบบเถียงไม่เคยทะเลาะอะไรก็มีนะครับแต่อย่างน้อยถ้าเป็นในช่วงเดือนนี้ก็ทำให้ท่านมีความสุขสักนิดนึง ปกติไม่เคยพาไปไหว้พระทำบุญโอเคพาไปท่านอยากไปไหนไปท่านไม่อยากทานอะไรให้ทานนี่คือเรียกว่าทำนะครับทางตรงทางอ้อมได้หมดนะฮะเอาตามสะดวกของเราตามกำลังของเราครับโอเคนี่คือเรื่องราวของชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วงเดือนกุมภาก็ขอให้เดินทางไปไหนทำอะไรปลอดภัยนะครับและคิดอ่านประการใดให้ราบรื่นมีความสุขครับสวัสดีครับ